นะคะขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์แบบดั้งเดิมนะคะหรือว่าต้นฉบับเลยค่ะเอ่อ
ครับ
เหรอ
เอ่อเอ่อเพื่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะกษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถทางเรื่องดนตรีค่ะ
ครับ
โอ
ครับ
อืม
ใน้นี้ก็จะมี
โดยจัดทำเป็นหนังสือ
ฮะ
พร้อม ดี วี ดี นะคะเพื่อแจกจ่ายให้กับเอ่อโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆค่ะอืม
ครับ นี่ฮะภายในก็จะเป็นอย่างนี้รวมทั้งก็จะมีแผ่นซีดีด้วยนะครับจัดเป็นชุด
ใช่ค่ะและประชาชนสามารถหาซื้อและจับจองเป็นเจ้าของได้ด้วยนะคะ
ครับ
โอ้แล้ววันนี้จะมีมาเล่นกันบนนี้สดๆไหม
อ่า มีค่ะแล้วรายได้รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะนำทุนเกล้าถวายเอ่อเพื่อเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย
ครับ ครับ
ช่วงอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้สนับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
น้อง
ไพเราะจับใจ
ค่ะ
น้องบุ้งนะฮะ
ค่ะน้องกวินนะคะ
siripatarakhun
siripatarakhun แน่
ครับ
นี่เป็นน้องที่อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาพูดเอ่อมาบรรเลงให้เราฟังกัน
มาบรรเลงให้ฟัง ครับ
เอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกับคนที่เขาทำหนังสือดีกว่าไหมคะขอต้อนรับค่ะคุณครูตุ่นนะคะคุณรุ่งระดิษฐ์วัยอาสาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับครูตุลครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ะอื
ครับ
ม
อ่า
ครับ
อยู่ข้างลูกศิษย์เลยฮะ
อ่าตื่น
ค่ะ
เอายืนตรงนั้นแหละ
เต้นไหมจ๊ะ
นิดนึงครับ
นิดนึงน้องตื่นเต้นนะคะคุณครูตุ่นคะเพลงที่จบไปนี่เพลงอะไรเอ่ย
ครับ เพลงแสงเทียนครับ
แสงเทียนเหรอคะ
ใช่จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้าที่จริงความหมายของ
ปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้า
พอแล้วค่ะ
เอาไปครับ
บทเพลง
พี่แอดค่ะ
เชิญครับ นึกถึงวัยเด็ก ฮะ
แล้วหนังสือนี่จะทำจะอยู่ดีๆคือคือไม่ได้อยู่ดีๆสิ
ครับ อยู่ดีๆจะเดินมาเอง
ไม่ใช่
อ่า
คือหนังสือเนี่ยได้ได้รวบรวมบทเพลงพระราชพระราชนิพนธ์ไว้ไว้
ครับสิบห้าเพลง
สิบห้าเพลง
ก่อน
ครับ
นะครับ
ได้ขอ
ก็คือบริษัท
อนุญาต
เอ็ม เอส นะครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นความว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องมาร่วมเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ความพระพระปรีชาสามารถของพระองค์เนี่ยให้
ค่ะ
ชาวโลกได้รู้ว่าเด็กไทย ไม่ใช่ว่าจะทอดทิ้งพ่อนะ
ครับ
แต่ว่าเรามัวแต่ไปให้ข่าวอย่างอื่นซะจน
อืม
อืม
กลายว่าเพลงพ่อเป็นเพลงที่ต้องห้ามไม่กล้าเล่นเล่นยากแต่คราว
อ่า
อืม
เนี้ยแล้วทุกคนเอามาเล่นจริงก็เล่นผิด
ครับ
เพราะว่าคอร์ดก็ใส่ใส่ตามใจ
อืม
ความผิดนี่เกิดจากอะไรฮะที่เล่น
ฉัน
ค่ะ
ผิดคอร์ดผิดเนี่ย
คิดว่าก็คือไม่ได้รับการถ่ายทอดที่ถูกต้อง
เออ
แล้วบางคนบอกโอ๊ยคอร์ดพระองค์ท่านยาก
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เราเล่นคอร์ดง่ายๆแล้วกันผิดหมดอันนี้ไม่ได้เราไปการทำลายสมบัติอันมีค่าของประเทศชาติ
โอ้โหไม่ได้เลยฮะ ครับ แล้วการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเพื่อ
อืม
ครับ
จัดทำหนังสือนี้ขึ้นมาเนี่ยขั้นตอนเป็นไงฮะ
ก็ เราต้องทำหนังสือถึงราชเลขาธิการก่อนนะราช
ครับ
ค่ะ
เลขาธิการว่าบริษัทเราเนี่ยมีความประสงค์ที่จะร่วมเฉลิมฉลองพระเกียรติของพระองค์เพื่อ
ครับ
อืม
ให้เด็กหรือว่าประชาชนทั่วไปที่เคยคิดถูกปลูกฝังในผิดๆว่าเพลงพระองค์ยากไม่
ครับ
ค่ะ
อืม
กล้าเล่นเป็นของสูงต้องเก็บไว้ในหิ้ง
ครับ
ค่ะ
เราจะให้ทุกบ้านเนี่ยมาเล่นเพลงของพ่อเราเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเราพูดว่าคุณแอด
ครับ
มีพ่อเป็นนักแต่งเพลงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งลูกเล่นให้ฟังเนี่ยเรารู้สึกไง
ครับ โอ
โอ้
ยแน่นอน
้
นี่แหละคือการให้ของขวัญแก่พ่อเราที่
ภูมิใจ ครับต้องถามน้องบุ้งดู
ใช่
เล่นยากไหมแล้วรู้สึกยังไงน้องบุ้ง
อืม
ไม่ไม่ยากครับตอนแรกก็มันมันจะมีเป็น
ครับ
step step ไปอะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แรก ๆ ก็เล่นกดคอร์ดกดแช่ไว้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็เล่นเมโลดี้ที่
ครับ
อืม
ในหลวงทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
แล้วพอยากๆไปก็ค่อยๆเดินเดินเดิน
ค่ะ
ครับ
ไปครับแล้วก็
อย่าง
อ่า
พอระดับแบบครู
เราเล่นได้เป็นไงครับความรู้สึก
อุ้ยรู้สึกดีมากเลยครับว่าโอ้โหเราดีใจที่ได้เล่นเพลงของในหลวงอะครับ
ครับ
ค่ะอย่างอย่างบทเพลงแรกที่น้องบุ้งได้ได้นำมาเล่นเนี่ยเป็นเพลงอะไรคะ
ครับโอ้โหสำคัญ
หมายเป็นเป็น
จำได้ไหม
ที่ซ้อม
ที่ที่
ที่
เออ
ที่เล่นเป็นเพลง
ฝึกเลย
ที่เล่นแรกเลยอะค่ะ
แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เพลงชะตาชีวิตครับ
อื
อืมแล้วเดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนเขายังสอนยังเรียนกันอยู่ไหมครับทั้งขับร้องหรือว่าจะบรรเลง
ม
ของผมเป็นเป็นผมผมอยู่มหิมหิดลเนี่ยครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ก็แล้วแต่ ครับ
ค่ะ
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยครับ
โหนี่เรียนเรียนโดยตรงเลยฮะ
คือ เอกเป็นเอกเลยอะครับ
ครับ
อืม
อย่างผมผมเอกเปียโนครับก็
ครับ
ค่ะ
พวกเพื่อนก็จะเอกไวเอกไวโอลินเอกกีตาร์มีก็มีหมดเลยอะครับรวมถึง
อืม ครับ
อืม
ดนตรีไทยด้วยครับ
ครับคุณครูตุ่น